สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นดาวโจนส์ VIP วันที่ 5 เดือน 2 ปี 68 นะครับผม เมื่อวานนี้ทุกคน เมื่อวานนี้เข้า 3 ตัวนะ เข้า 2 ตัวแล้วก็เข้า 3 ตัวด้วยนะ ฟันถูกด้วยนะเมื่อวานนี้ 318 นะ 18 เป็นตัวเน้นตัวฟันนะตรงๆเลย 318 นะ 1 มา 8 มา 3 มา เมื่อวานเข้า 318 ไหล 1 จริงๆด้วยเนาะ วันนี้ก็มาตามกันต่อครับผม วันนี้จะไหล 1 เองไหม ลองดูลองดู ลองดูทุกคน ก็เห็นไหลก็เห็นมาทุกเกือบทุกงวดแล้วก็จับอีก จับอีกจับอีก 1 อีก ขอให้มี 1 มาอีก 15 16 17 05 06 07 กันนะครับก็จะมี 13 03 14 แล้วก็ 19 นะ เน้นที่ 1 5 เดือน 2 68 1 อีกทุกคน ก็จะมีตัวนั้นก็จะมี 15 16 17 แล้วก็ 06 ขอให้มีมา ขอให้มี 1 มาอีก ดาวโจนส์ <coughs> เลข 2 ตัวครับผมนะ จบไปแล้ว ต่อไปมาดู 3 ตัวกันบ้าง 3 ตัวนานๆก็จะเข้านะ นานๆก็จะเข้าทีหนึ่งนะ ไม่ได้เข้าบ่อยนะ ติดไว้ในทุนน้อยๆนะทุกคน 3ตัวก็1อีกเนาะ167 16 156 157 153 167 163แล้วก็173วันนี้ก็ ขอให้มี1มาอีก สำหรับแนวทางนะครับก็ จบไปแล้วครับผมนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ